ไงจ๊ะเอ็กบัดกูจะขึ้นไงซะเอาไปไม่ป่ะฮาร์วรอสิครับเกลิ่นบูชุจูพรีมาจ้าฮึมฮึมฮึมชิจูเปียนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาเกิดจ้ะเฮ้ยเดี๋ยวมาเกิดจ้ะเฮ้ยเดี๋ยว

・おらっかり。